สวัสดีครับผม ผมนายธินกรทุมรัตน์นะครับ ผมนพตอำเภอชนะมาน วันนี้นะครับมาสำรวจและพบปะพูดคุยที่แปลงนาของแม่แพรพลเสนานะครับผมเราไปรู้จักกับเจ้าของพื้นที่กันเลยครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวครับ
อันเมื่อนี้เนาะค่ะมีอันทางทีมน้องๆนพตอำเภอชนุมานมาลงพื้นที่แปลงของ แม่แพรพลเสนาค่ะ คือตัวดิฉันเนาะค่ะ ปัจจุบันเพิ่นมาติดตามเบิง ผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล มาเบิงพื้นที่ ว่าแม่แพรเฮ็ดหยังแน่เตรียมความพร้อมหยังแน่นะคะเมื่อนี้
อันผมมาที่สอบถาม อันพื้นที่ทั้งหมดของแม่นี่มีจักไร่ครับ
ทั้งหมดที่เขาร่วมโครงการมันบอกค่ะยี่สิบห้าไร่
ครับ บ่ อ่าก่อนเข้าร่วมโครงการที่ห้าไร่เนาะ
ค่ะยี่สิบห้าไร่ค่ะ
แล้วแม่เข้าร่วมโครงการสามไร่
เข้าร่วมโครงการสามไร่ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้แม่พาไปเบิ่งบริเวณที่เข้าร่วมโครงการเนาะ
ค่ะ มาถึง มาถึงพื้นที่ตรงที่แม่จะทำ เขาโครงการที่ที่จะขุดหนองเนาะค่ะเนาะมาหอดแล้วคือหมองนี่นะคะแล้วก็จะขึ้นไป บริเวณตรงตรงพื้นที่ตรงที่มีเถียงนาเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเฮ็ดขึ้นไป
สามไร่นี่คือยาวขึ้นไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
แบบหนึ่งต่อสามนะครับเนาะ
ค่ะ
ดินแม่เป็น
ดินล้วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย โอเคครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะใช้แบบหนึ่งน้องเนาะครับเนาะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็จะมีเราคล้องน้ำบ่ว่าแม่นบ่
คลองใส่ไก่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือคลองใส่ไก่ของของแม่นะคะที่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่บรรพบุรุษมา มันมีอยู่แบบนี้ตลอด แต่ว่าตอนนี้นะณตอนนี้หลายปีมาแล้วแม่บ่ได้ลอกนะคะ ก็เลยมาร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ก็มีโครงการของเพิ่นว่าสิลอกคลองใส่ไก่ไปให้แม่นำนะคะในโครงการ ก็เป็นอันว่ามีคลองไส้ไก่แล้วก็มีหนองหนึ่งหนึ่งต่อสาม
ครับ
ค่ะ
โอเคมื้อนี้ อันต่อไปเราจะมาถามความรู้สึกของแม่นะครับที่มีต่อโคกหนองนาว่าเป็นหยังจังอยากเฮ็ดโคกหนองนา นะครับแล้วก็รู้สึกจั่งใดในกับโคกหนองนาครับ
ค่ะ ในใจของแม่เนาะค่ะ ตั้งแต่ก่อนก่อนจะมีโคกหนองนามาแม่ก็คิดอยู่แล้วคิดว่าอยากได้แบบนี้แต่โอกาสยังไม่พร้อม ด้านปัจจัยด้านหลายๆอย่างอะนะค่ะบ่ท่านพร้อม บัดที่นี่ก็เลยมีโอกาสที่ ได้ได้ได้ยินข่าวแล้วก็ได้เห็นทั้ง
พช
โทรศัพท์ดูดูจากโทรศัพท์ว่ามีโครงโครงการโคกหนองนาโมเดล ก็เลยคิดอยู่ว่าเออเฮ็ดจังไดเนาะอยากได้เข้าร่วมโครงการน้ำเพิ่น ได้เบิ่งแล้วก็ ถือกับอันความคิดเจ้าของอ่ะนะค่ะ ก็เลยได้สมัครเข้าไปได้ติดต่อสอบถามทั้งพช เข้าไปว่า อยากสมัครเข้าร่วมโครงการสิได้บ่แต่
ผมหลังจากที่เรามีการขุดคลองนะครับขุดโคกหนองนาเฮ็ดเป็นเต็มรูปแบบแล้วของแม่ขุดแล้วแล้วแม่ปลูกหยัง เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แม่คาดหวังอิหยังจากโครงการนี้ นะครับ
สำหรับแม่ถ้าโครงการเรียบร้อยแล้วขุดคลองขุดหนองเรียบร้อยแล้วแม่คาดหวังว่าถ้าเกิด สำเร็จถ้าเกิดว่า เฮ็ด ต่อไปได้ เรื่อยๆก็คาดหวังอยากให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ระดับหมู่บ้านหรือระดับตำบลก็อยู่ที่แม่เฮ็ดนะคะแล้วก็อยากชักชวนอัน หมู่เพื่อนบ้านหรือท่านใด สนใจอยากมาเบิงอยากมา ติดตามอยากมาเรียนรู้ก็เชิญได้ที่ศูนย์เรียนรู้ของแม่ หรือที่แปลงของแม่ได้เลยนะคะติดต่อสอบถามมาเลยมาเบิ่งมา ติมาชมได้เลยตลอดนะคะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านค่ะ
นะครับผมนะครับก่อนที่แม่เราจะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาครับวิถีชีวิตของแม่เราก็เป็นจั่งซี้อยู่แล้วคือมีการปลูกผักพืชสวนครัวนะครับไว้กินเองใช้เองแล้วก็ ที่เหลือก็แม่ก็ไปแจกจ่ายให้บ้านนะครับผม เนาะแม่นบ่แม่
ค่ะของแม่ปลูกอยู่ประจำหลังเก็บเกี่ยวนะคะจะปลูกผสมผสานไปจังซี่ แล้วก็ถ้าผลผลิตมันหลายแม่ก็ สิกินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็ทานนำซอยบริจาคให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ โรงเรียนประถม ในหมู่บ้านตนเองแล้วก็ ที่หลายๆหม่องหลายๆบอนค่ะที่เอาไปบริจาคซอยเพิ่นมีงานศพมีงานอย่างสี่ งานมงคลหรืออะไรอย่างสี่กะซอยนะคะเอาไปซอยเอาไปร่วมงานกับเพิ่นแล้วก็มีได้ใส่ในหมู่บ้านแจกจ่ายให้พี่ให้น้องให้ญาติ ต่างๆนะคะมีแบ่ง
ถ้าถ้ามีไผสนใจอยากมาสวนแม่นี่
ถ้า ถ้า ถ้ามีใครสนใจอยากได้หรือ อยากมาส้มหรืออยากมาซื้อกะเชิญมาเลยค่ะที่ที่สวนที่แปลง นะคะแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งครับอันนี้ก็มาฮอดแปลงข้าวโพดนะครับผมซึ่งแปลงข้าวโพดนี่นะครับ ได้ได้ปลูกมือมีการเอามือสามัคคีขึ้นนะครับผมระหว่างสำนักสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชะนมานนะครับแล้วก็ครัวเรือนต้นแบบมาซอยกันเฮ็ดอยู่แปลงแม่แพรเพิ่นนะครับผม
อันข้าวโพดที่ปลูกในวันเอามือสามัคคีเนาะค่ะเนาะทั้งอันพ่อโชมาลงมือสามัคคีให้เมื่อนั้น บัดแม่ก็ปลูกไว้ ส่วนหนึ่งอีก เหลือเหลือกิน ก็สิเอาไปบริจาคแจกจ่ายแบ่งปัน ให้เพื่อนพี่น้อง ญาติ แบ่งปันให้ทั่วถ้าเราเหลือกินเหลือใช้แล้วค่อยขาย ค่ะ เอาไว้เลี้ยงงัว งัวก็เลี้ยงไว้ก็เป็นอาหารงัวอีกด้านหนึ่งนะคะ
แม่เขาขายคันหน้าทองคำเลยเนี่ยแม่ปลูกยังไงครับเนี่ย
โอ้คันแท่หน้าทองคำของแม่เนี่ยก็ปลูกหลายๆอย่างมีถั่ว มีถั่วแล้วก็มีมะละกอ มีต้นกล้วยมีต้นบักนาวมีต้นบัวผ้าเนาะที่ปลูกไว้นะคะ
ครับ
ก็ได้ใช้ได้กินทั่วกะช่วง ก่อนก่อนก่อนเข่าสีม่านนะคะปลูกไว้
และ
อันนี้ก็
เรื่องน้ำเรื่องหยังเขาเนี่ยครับเนี่ยเขาบริหารได้ไหมครับ
อ๋อนี่ก็ปลูกทั่วไว้นะคะเรื่องน้ำก็ตั้งแต่ปลูก ลงพื้นดินปลูกเมล็ด กับบ่ได้หดเลยนะคะมันจะเป็นธรรมชาติเพราะว่าพื้นที่ของแม่มันมันซุ่ม
อ๋อ
ค่ะมันเป็นพื้นที่ซุ่มอยู่
ที่ ครับแล้วก็ดวนดินร่วนปนทรายมันก็เก็บน้ำเนาะเนาะ
ค่ะ ค่ะดินร่วนปนทรายอยู่แล้วก็ มันก็สีเขียวอยู่ค่ะใส่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอก รองพื้นก่อนปลูกค่ะมันจะมีขี้งัวขี้ไก่ แล้วก็ปลูกพอได้กิน
นี่ขนาดปลูกแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนี่
เหลือกินเหลือใช้ ค่ะเหลือกินเหลือใช้ก็
ถ้าถ้ามีการบริหารจัดการน้ำดีๆนะแม่เนาะ
ขาย ค่ะถ้าถ้ามีการ
น่าจะ ได้ตรงนี้
จัดบริหารจัดการน้ำมีน้ำมีแหล่งน้ำอะไรกสิอาจอาจจะดีก็ดีนะคะผลผลิตอาจจะร้ายก็ดี นะคะ
หัวแม่มีตัวครับแม่เป็นที่เลยหลาย
โอ้งัวแม่มีอยู่แปดตัวทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ก็เลย เวลาเก็บเกี่ยว ผลผลิตออกเก็บกระโพดออกจากแปลงที่ปลูกกะมีหญ้ามีอันนี้ให้งัวกินนะคะเอางัวมาปลูกก็เป็นเป็นอาหารงัวอีกหมองนึงค่ะ แล้วก็จะกินใบข้าวโพด อันนี้ของแม่เนี่ยก็ปลูกถั่วผ้าค่ะก็เริ่มออกหมากแล้วเป็นหมากแล้วนะคะเนี่ย
หรือพืชสดเนาะแม่เนาะ
จ้ะเป็นเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน
ครับ
ที่แม่ปลูกแม่ก็ได้สารก็ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่อินทรีย์ล้วนๆแล้วก็มาจากธรรมชาติค่ะที่ปลูกผลผลิตทุกอย่างที่แม่ปลูกลงไปมันจะเป็นมาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะส่วนมากนะคะ ก็ดีใจค่ะที่เฮ็ดได้แล้วก็ที่พี่น้องหรือหน่วยงานต่างๆที่เพิ่นได้ได้เอาเอาของแม่เอาผลิตภัณฑ์ของแม่ไปบริโภคและเพิ่นก็บอกว่าดีเยี่ยมปลอดภัยกับเพิ่นก็สบายใจนะคะบ่ได้กังวลว่าโอ้ยรับประทานเข้าไปแล้วมันเป็นสารพิษ มาปนเปื้อนจังซี่เพิ่นสบายใจนะคะ ค่ะ
นอกจากมีการปลูกผักนะครับปลูกพืชเกษตรนะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตจากการเลี้ยงไก่ไข่ของแม่เพิ่นนะครับผม ไก่ไข่เยอะตัวครับ
ไก่ไข่ของแม่มีอยู่สิบเจ็ดตัวค่ะที่แรกก็ยี่สิบตัวอยู่
ตัว
มัน ตายไป สาม ยี่สิบตัวนี่บ่แม่นแต่ของแม่ผู้เดียวนะคะจากแต่จากของรัฐบาลเนาะที่เพิ่นให้ครอบครัวละสิบตัวแต่ของแม่เนี่ยจะมีของของยายของยายมามาอยู่ด้วย เอาของและเอาของยายมาอยู่น้ำกันมาเลี้ยงอยู่น้ำกันอยู่คอกเดียวกันก็เลยเป็นยี่สิบตัวนะคะ
แล้วตอนนี้แม่ได้ไข่มือละจักหน่อยครับ
บัดที่นี่ไข่ ไก่มันเหลืออยู่สิบเจ็ดตัวบางวันก็ ออกไข่วันละสิบหก บางวันก็เต็มสิบเจ็ด บางวันก็จะเลยจะเกิน
ครับก็เฉลี่ยมือละ
ค่ะบัดที่นี่ก็มาถึงคอกงัวเนาะค่ะงัว จะอยู่ในคอกนี่ เอาเขามาผูกตอนค่ำก็ผูกในคอกนี่แล้วก็ที่แม่มีปุ๋ยอินทรีย์หลักก็คือขี้งัวอยู่ในคอกเลยค่ะที่เอาที่เอาขี้งัวนี่นำไปใส่ผักพืชผักสวนครัวที่ปลูกทุกอย่าง เป็นหลักเลยค่ะเน้นเน้นตรงนี้แหละค่ะปุ๋ยคอก แล้วก็มีปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งที่แม่เฮ็ดไว้คือปุ๋ยหมักใบไม้แห้งค่ะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ มาหอดหมองที่เฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะเนาะปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักใบไม้แห้งของแม่ก็จะมี ที่แม่เฮ็ดแล้วนะคะที่ผสมแล้วที่ผสมเสร็จแล้ว
อืม
มันจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ มันจะมีพวก เปลือกแตงโมมาผสมแล้วก็ มี เปลือกข้าวโพด แล้วก็ มีเศษเศษผักเศษใบไม้ต่างๆ อย่างเช่นเป็นถั่วถั่วฝักยาวที่มัน เขาใส่บ่ได้กินบ่ได้เนาะก็เอามาเฮ็ดปุ๋ย นี่เลยค่ะก็เลยมี มีขี้งัวมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนี่แหละเป็นหลักก็เลยเอามาผสมผสานกันกับ
อืม ทีนี้เราจะได้หมุนเวียนไปใส่น้ำพืชที่เราปลูกต่อไปนั่นเนาะ
ค่ะ จ้ะ แมนค่ะ ก็เลยพอผสมเสร็จแล้วจะคุ้มไว้นะคะคุ้มอบไว้อบไว้คุ้มไว้อย่างซี่นะคะพอเป็นแล้วก็ ที่บรรจุใส่กระสอบ บัดแม่บรรจุใส่กระสอบแล้วแม่สิเอามาเลี้ยงไว้จังซี่อยู่อีกมุมหนึ่งนะคะนี่ แม่ก็คุ้มไว้นะคะอบไว้สิใส่สอบไว้เป็นจังซี่นะคะ พอเป็นแล้ว ที่จะนำไปใส่ แม่ก็ใส่สอบไว้
อันนี้คือ พร้อมใส่แล้วแม่นบ่แม่
เป็นจังที่นะคะพร้อมใช้ได้เลยนะคะนี่ นี่ค่ะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะคะ นี่พร้อมใช้ได้เลยนะคะนี่เป็นแล้ว ใบไม้แห้งนะคะ เกิดจาก เราเอา วัชพืชต่างๆเป็นเปลือกแตงนี่แหละค่ะที่เอามาผสมผสานเข้ากันแล้วก็มีน้ำ ผสมน้ำน้ำหมัก กากน้ำตาล ค่ะที่เอามาผสมผสานเข้าไปแล้วก็คนอยู่หันหลังให้มันเข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วก็กรอกใส่กระสอบเอามากบไว้ พอเรา จะปลูกอะไรปลูกพืชต่างๆเข้ากับน้ำตัวนี้ไปร่องพืช ก็ใช้กบไว้นะคะแต่พอถึง
เฮ็ดเป็นปุ๋ยรองพื้นเตรียมดินเนาะแม่เนาะ
เตรียมดินค่ะ
โอเคครับ
บางที่ก็สิเอาไปใส่รองพื้นตอนจะ
ต่อชนุมานใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง
หว่านข้าว ทำนา ใส่ได้เลยค่ะ
พอดีแล้วส่วนนี้สวนใช้ร่องหน้า
ค่ะ
งานผม
คิดว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับพาไปทั่วสวนของแม่แพรมากนะครับผมถือว่า เป็น บ่เป็นการทั่วครับเป็นการไปเบิ่งความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งนะครับของเพิ่น นะครับ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็น ซ้ำว่าปราชญ์ชาวบ้านนะครับเพิ่นมาแนะนำให้ คนรุ่นหลังนี่ได้เห็นนะครับแล้วก็ มีผลผลิตในแจกจ่ายชาวบ้านนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสำหรับผมก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ